วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
HA PLAZA ตอนกองปั่นดาราป่วน
โอเค พร้อมนะกัดพร้อมนะ
พร้อมครับพี่
เช็คกล้องอะไรให้ดีนะ วันนี้ใช้ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวพี่แต่ว่าอาจจะต้องอันนี้มันซูมไม่ถึงอะพี่เลนส์ตัวเนี้ย
เอาเลนส์มากี่อันอะ
เอามาอันเดียวจะเปลี่ยนเลนส์ก็เปลี่ยนไม่ได้พี่
ทำไมอะ
ต้องมีรถเดี๋ยวเปลี่ยนเลนส์ต้องตบไฟเลี้ยว
เฮ้ย
ไม่มีรถเลยมามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นั่นใครว่าเด็กตีเสลดไปเหรอ
เอามาใหม่พี่จบเด็กฟิล์มมองเทพครับ
สับเสลดดิเอาลองดิ
ลอง slate มา slate
หมู่หนึ่ง
ตำบล
ไปจะบูน
จังหวัด
บาโบด
action
เอจัด
นี่ชัดเจน
อันนี้กี้
ค่ะพี่นุ้ย
โอ้โหดูแลกันขนาดนี้เลย
หลายหน้าที่ค่ะ
ผมว่าไม่ต้องด้วนหรอกครับไม่ต้องด้วนหรอก
เนี่ยเห็นใครหล่อๆไม่ได้นะเราเนี่ย
หน้าที่หนูหน้าที่หนู
แต่งหน้าดีกว่า
เดี๋ยววันนี้ผมมีผู้ช่วยใหม่มาแนะนำนะสวัสดีสวัสดีสวัสดีเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรช่วงนี้รถติดใช่ไหม
ฝนตกค่ะ
ฝนตกรถติดมันของคู่กันเลยแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยน้องๆแนะนำรู้จักนะนี่น้องชื่อแพรวจะมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
สวัสดีครับ
ตัวครับสวัสดีครับพี่แพรวครับ
นี่ก็เจนกี้
สวัสดีค่ะเจ๊
โอ้ยไม่ต้องเรียกเจ๊หรอกค่ะแหมรุ่นเดียวกัน
ดูแลน้อง
น่ารักนะเนี่ย
เขาเป็นคนใจดี
เจ๊มึงฉวยโอกาสมาก
ใจดี
ไม่แต่งหน้า
มึงนี่แปลกนะพอติดกิ๊บใส่เสื้อแบบนี้มึงก็เล่นทางนี้ได้เลย
มันก็พยายามนะพี่นะ
ลุงนี้แย่งเสื้อมาใส่ก็ดีแล้วกูเนี่ย
เพื่อนกัน
ดูแลให้ดีนะ
ได้
และนี่วันนี้คุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
เฉลิมปานเกิดดาราเก่าจำได้ไหมดาราเก่า
เล่นชุมแพ
เหมือนคุณพ่อเคยดูอยู่
คุณพ่อเคยดู
เด็ก
โอ้ยน้องรู้จักอะ
จริงเหรอครับ
หายไปนานไม่ค่อยมาเล่นอะไรเลย
ครับผม
ไม่รับงานอะไรเลย
ทำไม
นอนดูดกัญชาอยู่บ้านทั้งวันพี่ก็เห็นแล้วโอ้ท่าไม่ดีแน่เลย
อาจจะเก็บตัวสัก3 ปีแต่อยู่ไม่ได้ครับ
ทำไม
ไม่ทำงานแล้วไม่มีดูด
ไม่มีกิน
ไม่มีกินจริงๆครอบครัวเดือดร้อน
เคยดูไหม
เคย
วันนี้มาเป็นดาราเบอร์2เนาะเป็นดาราเบอร์2ยังแบบปล่อยให้เด็กๆใหม่ๆเขารุ่นใหม่ๆเขาไต่เต้าขึ้น
เบอร์ไหนก็ได้ครับขอให้ผมได้ทำงานเถอะครับ
ได้
ผมรอเบอร์1ไม่ไหวแล้วครับเบอร์4เบอร์5ผมก็ทำแบบขอให้มีดูด
โอเคนิกกี้เดี๋ยวดูแลหน้าพี่เจี๊ยบเขาด้วยนะ
ได้ครับผมกลับ
แกหายไปนานแกแก่ไปเยอะ
ช่วยเจ๊ด้วยเนาะ
เดี๋ยวเรื่องแต่งหน้าเดี๋ยวหนูช่วยเอง
ช่วยดูหน่อยแล้วกันเฮ้ยยังไงฝากน้องเขาด้วยนะ
ได้ค่ะ
เจนิกกี้แต่งด้านขวาด้านเดียวก็พอค่ะ
ด้านขวา
เพราะเดี๋ยวกล้องเขาซูมเข้าขวาแล้วเดี๋ยวเขาค้างไว้อย่างนี้เลยเฟรมนี้เลยขวาข้างเดียว
ได้ค่ะน้อง
ครึ่งหน้าก็พอ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวลงแป้งขาวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวปัดแก้มอันนี้
ลงแป้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลงแป้งเลยค่ะ
ไม่ต้องแต่งเต็มเหรอ
ไม่ต้องค่ะเพราะว่ากล้องเขารับหน้าขวาหน้าเดียวค่ะ
โอเคได้ขวา แล้วก่อนแต่งหน้าอยากดื่มน้ำอะไรก่อนไหมคะ
ไม่เอาดีกว่าครับไม่เป็นไรครับ
เอาไหมเอาน้ำหวานไหมคะน้ำหวาน
โอ้น้ำหวานไม่ดีครับเดี๋ยวจะเป็นเบาหวาน
น้ำหวาน
เชื้อเบาหวานครับ
งั้นเอาน้ำอัดลม
น้ำอัดลมไม่ได้กินไปแล้วท้องอืดครับ
ถ้าท้องอืดเอากาแฟดำนะคะก็เพียว
โอ้เดี๋ยวดีดครับนอนไม่หลับตอนเช้าต้องถ่ายอีกครับ
อุ้ย เราดื่มอะไรดีคะเนี่ยน้ำเปล่าไหมคะน้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่มีรสชาติ
เอ้าแล้วถ้ามีรสชาติอยากดื่มอะไรคะ
มีเบียร์เย็นๆไหมครับ
เบียร์
เวลางานมันดื่มได้ด้วยเหรอคะพี่นุ้ย
ได้กองนี้ดื่มได้เพราะพี่ก็ดื่มด้วย
พี่ทำงานไปด้วยดื่มไปด้วยเหรอ
แล้วหนูดื่มปะ
อยู่แล้ว
โอ้โหมีความสุขอะไรที่แบบเย็นๆเชียบๆแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแล้วลูกอ่ะงั้นเลิกกองกินเบียร์กันไป
ทำงานก่อนพี่ติดหรือเปล่าเนี่ย
แต่งหน้าก่อน
พี่ติดหรือเปล่า
ไม่ได้ติดแต่เลิกไม่ได้
ขวา
ขวา
ขวาใครอ่ะ
ขวาใครคะ
ขวาเขาเว้ยไอ้
ไม่พูดเลย
เดี๋ยว
ยังไง
ลบออกที่
อันนี้ไม่ได้ผิดในมุกอันนี้ผิดจริง
ขวาค่ะ
ขวาเขาขวาเขานี่ที่ขวาเขา
ผมว่าไอ้การแก้ตรงขวาซ้ายเนี่ยไปแก้คำพูดนิดเดียวดีกว่า
เปลี่ยนไปซ้ายได้ไหมคะ
ปัดออกปัดออก
ปัดออก
ปัดออกดีๆปัด
วันหลังอย่าผิดอีก
นี่ดูโอ้นี่ ตูเป็นช็อตเด็ด
เข้าห้องน้ำ แล้วผมว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
โทษนะคะ
นี่ไงปัดออกที่ มาลงซีขวานี่
ทำไมไม่นัดกันก่อนล่ะครับขวาหรือซ้าย
ขวานี่ขวาเขาหันไป
ขวา
นั่นแหละ
นะคะ
อีกเดียวอีกเดียว โอเคนั่นแหละนั่นแหละดีเลย
ไหนกล้องลองแพน test
ได้ฮะ test ฮะ
กล้องหน่อย
อ๋อได้แล้วครับ white balance ได้แล้วฮะ
เช็คแสงเช็คแสง
ได้เลยครับ
โอเคไหม
ในกล้องยังอ่อนไปไหมคะ
โอ้ยนวลเลยครับนี่ดูจากมอเตอร์ฮะได้เอ้ยแต่ว่าเอ้ยเราขอซ้ายเข้มอีกหน่อยครับเพราะว่ามันเป็น reflect ครับ
reflect เหรอ
reflect พี่ต้องเข้มหน่อยพี่
โทษทีนะเจ๊
เดี๋ยวดิ
โอเคไหม
โอ้ยเริ่มนี่พอมีสีแล้ว
พี่เจี๊ยบโอเคไหมคะ
สว่างแล้วพี่
โอเคไหมคะ
ยังไงก็ได้แล้วแต่ความพอใจครับผม
เดี๋ยวเรารอ นักแสดงอะไรพร้อมแล้วก็เดี๋ยวถ่ายกันเลย
สวัสดีครับ
ลองแต้ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่หูเขาไม่ดำ
ไม่ใช่เป็นผมเป็นใน เจ้าของที่ผมโทรหาคุณนุ้ยฮะ
พี่โล
สวัสดี
เอาทันทีคือ การทำโฆษณาเนี้ยคุณต้องเอาดารามาเล่นแล้วโฆษณาอันเนี้ยผมจะไปใช้เป็นโฆษณาห้างสรรพสินค้าของผมอะกำมะกำพาซ่า
อะไรนะคะ
กำมะกำพาซ่า
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
คืออยากจะมีเพลงอย่างที่คุณผมบีบให้คุณฟังอ่ะเพลงกรรมกรรมปาซ่า
ยังเลยครับยังไม่มีใครส่งมา
คุณเปิดหัวของคุณนะก่อนที่ดาราจะเข้านะถ่ายห้างกว้างๆเลยนะแล้วเพลงขึ้นมาเลยกรรมกรรมพาซากรรมกรรมพาซาขอเชิญท่านมาเที่ยวกัน เที่ยวกันมันมันเที่ยวกันมันมันกรรมกรรมพาซา
เอาอันนี้เลย
เอาที่เลย
คิดดีแล้วใช่ไหมครับ อุ้ยชอบ
ชอบอ่ะ
เห็นไหมเป็นเพลงที่พอเปิดหัวมาเอาเพลงนี้เลย
ฟังง่ายสบายหู
ที่กำมะกำพาซ่าแล้วคุณก็เอาดาราออกมาเลย
เน้นตรงนี้ โอเคโอเคได้
เดี๋ยว มีกายกรรมเปลี่ยนหน้ากากด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่มายาชวนชื่น
อันนี้คุณเจี๊ยบไงครับ
แล้วดาราเมนอ่ะ
ดาราหลัก คุณเฉลิมพล
ใช่พี่แจ็คเฉลิมพลที่เพลงเขาดังๆค่ะเคยฟัง
โอ้ยตัวนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม
ทำไม
ไอ้นี่ล่าสุดเมียจะคลอดแล้วยังทะเลาะกับเมียอยู่เลย
ไอ้นั้นมันเรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวกับงาน
ไม่เอาผมไม่เอาดาราแบบนี้ไม่เอา
อุ้ยเดี๋ยวพี่ลองเจอตัวจริงเขาก่อน
หนูเอาโทรศัพท์มาป่ะ
อ๋อ
แล้วพี่แจ็คก็นัดไว้กี่โมงอ่ะ
เมื่อกี้โทรคุยเขาบอกว่า
เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้เลย2 ล้านใช่ไหมที่จ้างอันนี้โอนตังค์ให้เลย
เขาบอกว่าเนี่ยจะมาถึงตอนนี้
เดี๋ยวเพิ่งเข้าเดี๋ยวผมไปไอโอนตังค์ต้องสแกนหน้าด้วย
พี่แจ็คนี่
สแกนหน้า
โอเคเงินเข้าไปแล้วนะเงินเข้าไปแล้วนะ เงินเข้าไป2 ล้านแล้วนะ
เดี๋ยวให้ทีมเช็คให้นะ
โอเคเพราะว่าโอนเกิน 50,000 มันต้องสแกนหน้า
เดี๋ยวก่อนนะไปบอกธนาคารว่า
ว่ายังไงตอน
เวลาทำใช้หน้านี้ไง
แล้วใช้หน้าไหน
อ๋อนี่คือตอนตั้งค่าหน้า
เรียบร้อยแล้วนะโอนเข้าเรียบร้อยแล้วนะ
เข้าแล้วนะ โอเคเดี๋ยวรอคุณแจ็คแป๊บนึงรอคุณแจ็คแป๊บนึง เอ้ยกว่าจะได้งานกว่าจะได้เงินเนาะต้องคอยง้อคนโน้นคนนี้เขา
เอ้ยพี่แจ็คสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่นุ้ยพี่แจ็คค่ะ
โหงานเยอะมากเลยพี่วันนี้อาจจะถ่ายแค่ฉากเดียวพอนะพี่เพราะว่าต้องไปงานอื่นต่ออีเวนต์5 งานวันนี้
อุ้ยทำไมโรยมาเลยคุณแจ็ค
ไปถ่ายหนังเมื่อคืนเลยพี่
เรื่องอะไร
เจ๊งแน่แม่เย็ด
เฮ้ย โอ้ยใครไปว่าหนัง
พี่
ไม่พี่มันถ่ายห่วยแตกอะพี่มันถ่ายห่วยแตกอะพี่
คุณมาทำงานกับผมงี้ถ้างานผมไม่ดีคุณเอาไปประจานปะเนี่ย
ผมกลับได้นะผมกลับได้นะ
พี่แจ็คกลับมาก่อนค่ะพี่แจ็คไม่เอาแล้ว พี่กลับ
โอเคน้อง thank you เว้ย
แล้วอธิบาย
เป็นโฆษณากรรมการพาซ่า
อะไรนะชื่ออะไรนะ
กรรมกร
รม
คือเฮียอะไรวะพี่กรรมการพาซ่าคือเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย ห้างพี่จ่ายตังค์ไปแล้วโอนตังค์ไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยไอ้น้องไอ้นุ้ย พี่สงสารไอ้นี่ได้ไหม น่าสงสารอะ ไอ้น้องกลับไปก่อนได้ไหมพี่ให้200
ขอให้ผมเล่นนะครับผมตั้งใจมาทำงานครับไอ้เรื่องเงินค่อยว่ากันอีกทีขอให้ผมได้เข้าฉากนะครับ
โอเค
ผมอายเขาครับแต่งขนาดนี้มึงจะให้กูกลับบ้านเหรอ
โอเค
พวกแฟนคลับผมมาอยู่300คนหน้าสตูตอนนี้
หล่อเหลือเกิน
กั้นด้วยนะเว้ย เพราะว่าตอนผมออกไปอ่ะคือพี่ต้องกั้นแฟนคลับให้ผมด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
แต่ขอถ่ายอ่ะได้แค่ซีนเดียวแล้วผมต้องรีบไปอีเวนต์ต่อ
เฮ้ยของพี่มี3ซีนนะ
ไม่ได้
ผมได้รวบเลยไม่ได้
เฮ้ยก็เปลี่ยนตัวดิน้องเปลี่ยนตัวเลยเอามันทำไม ฮะตัวแสดงมีตั้งเยอะแยะน้องเล่นได้ไหม
ได้ครับ
เอาอย่างนี้ก็ได้ ฮะ
เป็นคุณแจ็คฮะเราตกลงไว้แล้ว
ก็ตกลงไว้แล้วนี่เล่นฉากเดียวแล้วคุณต้องถ่ายถึง3ฉากอ่ะคุณคุยกันยังไง
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ตายแล้ว
อ๋อที่มึงทักมาใช่ไหมให้มาโปรโมทไอ้กรรมกรรมที่ พาซ่าที่ขายแต่ลูกชิ้นหมูหันกับน้ำพริกเฮียอะไรทั้งรายการนะ เฮียกูไม่อยากมา
ได้ในทุน
เฮียแม่งพูดแต่น้ำพริกลูกชิ้นเฮียเต็มไปหมดเลยเฮ้ยกูไม่ไหว
แล้วพี่มาเกาอะไรรังแคเฮียอะไรร่วงไปหมด
เอางาน
น้อยไม่ต้องเอาดาราเข้าฉากเลยเปิดกว้างๆที่ห้างพี่เลยแล้วใส่เพลงไปเลย
เพลง
กรรมกรรมพาซากรรมกรรมพาซาขอเชิญท่านมาเที่ยวกัน
ใช่แล้ว
เฮียครับเชิญหน้ามอดีกว่า
เดี๋ยวเฮียเชิญหน้ามอเชิญเฮียนั่งนี่เลยค่ะ
นิดนึงโอเคเดี๋ยวพี่แจ็ค ตรงนี้พร้อมนะไอ้กล้องพร้อมไหม
พร้อมครับ
เอ้ยไม่แต่งได้ป่าวะนุ้ย
ฮะ
เกลียดแต่งหน้าว่ะ
ลองพื้นเท่าหน่อยไหมโอ้โหหน้ามันเป็นกระโปงหมาเลยพี่
กะโหลกป๋า
ทูเวมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวเข้าเลยนะพี่เจี๊ยบยืนนี่นะ
จ้า
เจี๊ยบยืนตรงนี้
ครับ
แต่อันนี้ไม่เอาหันหน้าไปมองตรงโน้นมองแบบว่าบรรยากาศคือยืนนานคือแดดเผาหน้าอันเนี้ยไปข้างหนึ่ง
ได้
แบบยิ้ม
ทำไมพี่หน่อยทำกับผมอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ไม่มีได้หรอกอะไรยืนมองเฉยๆมองขึ้นบนชั้นสอง
ครับผม
แล้วดูบรรยากาศที่นี่บอกหุยตลาดอะไรวะน่ามาเที่ยวจริงๆเลย
โอเคยาวไปสั้นกว่านี้หนึ่งยาวไป
ยาวไปอีกเหรอ
เออสั้น
ๆน่าเที่ยวจังห้างนี้
เฮ้ย น่าเที่ยวจังที่นี่
โอเค
พร้อมยังสเลด
พร้อม
อ้าว
ปูหนึ่งจะปูนสองไฟขวาโบด
action
ไอ้สัตว์
นี่มันกองอะไรครับเนี่ย
แจ็คมาครับแจ็คมา
ขอกินน้ำหมดเลยปะ
เอา cut อ๋อสับเลน cut เลย
พี่แจ็คขาดแล้ว
cut โอเค cut ครับ
เฮ้ยคุณเล่นอะไรกันครับเนี่ยคุณเล่นอะไรกันครับเนี่ย ฮะ
กำลังถ่ายอยู่
ผม2 ล้านเนี่ยที่ผมโอนให้พวกคุณเนี่ยแล้วคุณมาเล่นยิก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 กันไอ้เนี่ยแล้วไม่ตั้งใจเล่นด้วยไอ้นี่ก็ยืนไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรของมันฮะไอ้นี่ก็แบบจังหวัดเหี้ยอะไรปาโบ
วัดโบสถ์
มันนี่กูมาอยู่อะไรเนี่ยไอ้2 ล้านเนี่ยโอนเข้าไปเนี่ยจังหวัดปาโบกูก็เซ็งแล้วโอ้ตาย
มีปัญหามากเหรอวะ
เฮ้ย
มีปัญหามากเหรอ
ไม่เมื่อกี้มึงผลักอะไรกู
อ้าวก็โมโหอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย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 
ผลักอะไร
เฮ้ยนุ้ย
ฮะ
พี่เปิดก่อนนะพี่เปิดก่อนนะ คือผมไม่เกี่ยวกับพี่เลยผมพยายามจะเคลียร์แต่เปิดก่อน
ไม่พี่เป่าให้ผมหน่อย พี่เป่าให้ผมตบพี่อ่ะ
สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วส่วนเสาร์หน้าลิเกซุปตาขอมาหาให้กระจายเบลอเนกลาภ
โอ้แม่จัง แม่จ๋า วันนี้ ลูกเบล เข้ามา อุ้ย แม่
เฮ้ย โอ้ยพระเอกยังไม่สั่ง
ได้กินเหล้าขาวสิ
พวกอย่าถอดชุดนะวันนี้แม่ขอชุดนี้เลย
ขอเธอแม่ชุด
เมื่อวานเนี่ยบอกให้แม่ไปรอหลังวัดจะไม่เห็นไปหาแม่เลยอ่ะ
ใครเขาบอกมึงเขาบอกพวกกูจ้ะ
มึงเหรอที่ยืนข้างวัดอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณเป็นใครครับเนี่ย
เบลอเนกลาภดาวตลก
ตลกจริงเปล่า
เอ้าตลกจริงพี่
ที่ก็บอกว่าก้าวขาขวา แม่ยกเห็นก็หงายท้อง
เลย
เล่นขำใช่ไหม
เมาจ้ะ
ตายแล้ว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 